ผ่านไปแล้วพี่น้องอาสำหรับสุดยอดคอนเสิร์ต นั่นก็คือ Big Mountain Festival สองพันยี่สิบสอง เนาะพี่น้อง ซึ่งเทศถือว่าเป็นเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ ปีนี้แปลกแปลกจังไดพี่น้อง ปีนี้ถือว่าสุดยอดอีหลี ผู้ใดว่าหมอลำนี่เบิ่งเป็นตะผู้เฒ่า เมื่อนี้แอดมินขอขอเถียงขอยืนยันเลยว่าบ่แม่นแล้วพี่น้อง หลังจากคอนเสิร์ต Big Mountain วันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาสดๆร้อนๆมื้อวานนี้โดยเฉพาะมื้อวานนี้พี่น้อง ระเบียบวาทะศิลป์ ขึ้นโชว์ในคอนเสิร์ตที่ว่ายิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งถือว่าปีนี้วงระเบียบวาทะศิลป์ได้รับเกียรติอย่างสูงสุด ที่ได้รับเชิญไปแสดงวัฒนธรรม การแสดงของภาคพื้นอีสาน แล้วก็บ่เฮ็ดให้ทุกคนต้องผิดหวัง ซึ่งว่ากันว่าเมื่อวานนี้รถติดยาวเหยียดเลยทีเดียวสำหรับคนที่ไปเบิ่งคอนเสิร์ตซึ่งถือว่าเป็นวันหยุดยาว ซึ่งหลายๆคนก็ไปเที่ยวพักผ่อนละนี่เป็นเทศกาลดนตรีที่จัดขึ้นทุกปีเพิ่งสิบ่ได้จัดมาช่วงโควิดว่างหันเนาะพี่น้อง แฟนๆก็เลยอัดอั้นตันใจ โดยเฉพาะปีนี้พิเศษมีหมอลำดังจากขอนแก่นนั่นก็คือระเบียบวาทะศิลป์ไปแสดงนั่นก็คือสร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่มาชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้เป็นจำนวนมากว่ากันว่าบรรยากาศในงานสุดยอดอีหลีเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ไปเบิ่งว่ามันสุดยอดขนาดใดคุณพ่อเอภักดีนี่เฮ็ดไว้สุดยอดขนาดใดเนาะพี่น้อง เปิดตำนานบทใหม่แห่งวงการดนตรีเนาะพี่น้อง ซึ่งว่ากันว่าตอนนี้หมอลำบ่ดังเฉพาะในประเทศแล้ว ตอนนี้ดังไปทั่วโลก ซึ่งตำนานบทใหม่นี่ก็ได้เกิดขึ้นกับวงระเบียบวาทะศิลป์ของคุณพ่อเอภักดีพลลำเนาะพี่น้อง ซึ่งว่ากันว่าได้เขย่าบิ๊กเมาเทนวัยรุ่นนี่เต้นกันหน้าเวทีระเบียบวาทะศิลป์กับตำนานบทใหม่ของหมอลำเขย่าบิ๊กเมาเทนวัยรุ่นแน่นเวที ซึ่งเมื่อวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็เริ่มขึ้นแล้วสำหรับเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่แล้วก็ผ่านไปอย่างสวยงาม ซึ่งว่ากันว่านี่คือเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่แห่งปีอย่าง Big Mountain Festival สองพันยี่สิบสอง ซึ่งปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ธันวาคม ที่เดอะโอเชียนเขาใหญ่อำเภอปากช่องเนาะพี่น้องจังหวัดนครราชสีมา โดยงานคอนเสิร์ตครั้งนี้มีศิลปินเข้าร่วมกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบศิลปิน ทั้งหน้าใหม่หน้าเก่า รวมไปถึงคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์และกะศิลปินลูกทุ่ง อย่างจะนงพนี ซึ่งบรรยากาศการแสดงของคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์นี่เป็นไปด้วยความคึกคักสนุกสนาน โดยเฉพาะเหล่าวัยรุ่นและกับแฟนเพลง ต่างเข้ามาชมการแสดงอย่างแน่นขนัดได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงหน้าใหม่ และก็หน้าเก่าเป็นอย่างดี ขณะที่กระแสโซเชียลในโลก TikTok ต่างมีการ แชร์คลิปการแสดงของระเบียบวาทศิลป์กันอย่างมากมายหลายคลิปพร้อมกับระบุว่า เป็นเวทีที่อลังการที่สุด ในงานและก็มีความตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก บางรายก็บอกว่าได้มาดูเป็นครั้งแรกถึงกับติดใจ ซึ่งทั้งนี้วงหมอลำระเบียบวาทศิลป์เป็นหมอลำที่กำเนิดมาจากจังหวัดขอนแก่นโดยก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยคุณพ่อระเบียบและก็คุณแม่ดวงจันทร์พ้นลำตอนแรกเริ่มก่อตั้งวงระเบียบวาทศิลป์นี่มีสมาชิก เพียงแค่สี่คน พร้อมกับเครื่องดนตรีที่มี หน่อยชิ้นก็คือมีกลองเงากับแคน แล้วก็ใส่ความรู้ความสามารถเรียนรู้การแสดงหมอลำมาจากคุณแม่แซงแสงอรุณ ผู้ที่ก่อตั้งและก็เป็นเจ้าของวงหมอลำพื้นบ้านในจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันนี้วงระเบียบวาทศิลป์ขึ้นชื่อว่าเป็นหมอลำอันดับต้นๆของภาคอีสาน ซึ่งยุคสมัยก็เปลี่ยนไปแต่วงระเบียบวาทศิลป์ ก็ปรับโตแต่ก็บ่ถิ่มความเป็นหมอลำพื้นฐานทางภาคอีสาน ได้เป็นอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ เรียกว่าเป็นหมอลำคิวทองเลยก็ว่าได้สำหรับวงระเบียบวาทศิลป์ ซึ่งบรรยากาศ มื้อวานนี้เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้ติดตามข่าวก็คือ มื้อวานนี้รถติดกันเป็นจำนวนมากว่ากันว่าสี่กิโลเมตรที่รถติดกันนี่ ใช้ระยะเวลาเดินทางนี่กว่าสามชั่วโมง อ่า ซึ่งคนก็แห่หลั่งไหลไปเบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง การแสดงคอนเสิร์ต ซึ่งว่ากันว่าเพิ่นก็จัดคู่ปีแต่ว่าช่วงที่ว่ามีโควิด สิบเก้า นี่ก็ อ่า บ่ได้จัดมานี่ก็หลายปีแล้วซึ่งปีนี้ทางแฟนคลับ เอฟ ซี คนที่ไปเบิ่งคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็ อ่าอัดอั้นตันใจมาหลายปี ก็เลย อ่าเฮ็ดให้ คนนี่เป็นจำนวนมากซึ่งว่ากันว่าวงระเบียบวาทศิลป์ก็บ่ได้เฮ็ดให้ผิดหวัง ได้เผยแผ่วัฒนธรรมการแสดงของทางภาคพื้นอีสาน ว่ากันว่าหน้าเวทีของวงระเบียบวาทศิลป์มื้อวานนี้มีคนแน่นขนาด มากกว่า สามหมื่น คนเนาะพี่น้อง ถือว่าเป็นเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ บ่ว่าสิเป็นคนไทยก็ดีคนต่างชาติก็ดี ต่างหลั่งไหล กันไปเบิ่งคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ซึ่งว่ากันว่า จัดช่วงฤดูหนาว ปีนี้นักท่องเที่ยวก็หยุดยาว ซึ่งเป็นวัน รัฐธรรมนูญพร้อม คนก็เลยหยุดยาวเริ่มตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์จนฮอด ช่วง ค่ำๆเมื่อวานนี่รถติดกันโอ้ยคนแห่มาเป็นจำนวนมหาศาล เหตุให้การจราจรติดขัดบนถนนธนรัตน์รถเคลื่อนตัวได้ช้ามากแล้วก็บางครั้งจอดนิ่ง นานเป็นชั่วโมงชั่วโมง เหตุให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากต้องใช้วิธีการเดินพี่น้องเดินเลยแต่ว่าก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรของสภ.ปากช่อง มาอำนวยความสะดวกรถจึงจังเริ่มขยับตัวได้ ซึ่งในครั้งนี้ก็มีศิลปินบ่ว่าสิเป็นในประเทศก็ดีต่างประเทศก็มี โดยเฉพาะปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่นำเอา ศิลปะการแสดงของภาคพื้นอีสานนั่นก็คือหมอลำ โดยในครั้งนี้ระเบียบวาทศิลป์ก็ได้ รับเกียรติเนาะพี่น้องไปโชว์วัฒนธรรม และก็การแสดง ของภาคพื้นอีสานเป็นทำนองขอนแก่น ซึ่งผู้ใดว่าเบิ่งหมอลำนี่มีแต่ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ต้องมาเปลี่ยนความคิดกันใหม่แล้ว หลังจากค่ำคืนวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมา ได้รับ ความสนใจจากวัยรุ่นเป็นส่วนใหญ่ซึ่งมาเที่ยวงานในครั้งนี้ แล้วก็ได้รับพวงมาลัยนี่อย่างล้นหลามเลยทีเดียวสำหรับศิลปินของวงระเบียบวาทศิลป์ ซึ่ง วงระเบียบวาทศิลป์นี่ก็มีศิลปิน ที่โด่งดังเป็นกระแสนี่มากมายเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเต้าหยอง แล้วก็พระเอกหมอลำหลากหลายคน ซึ่งมาโชว์ในครั้งนี้นี่ ว่ากันว่าได้รับพวงมาลัยนี่อย่างล้นหลามนับว่าเป็นเวทีที่อลังการที่สุดในงาน จนว่าเฮ็ดให้หลายๆคนนี่ถึงกับติดอกติดใจ และบรรดา ผู้ที่มาชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนาะพี่น้อง ได้โพสต์คลิปโมเมนต์ประทับใจ เมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งได้คุกเข่าขอแฟนแต่งงาน หน้าเวทีคอนเสิร์ตของวง ค็อกเทลที่มาแสดงในงานคอนเสิร์ต Big Mountain Music Festival ในคลิปชายคนดังกล่าวก็ได้คุกเข่าแล้วก็เปิดกล้องแหวนแล้วก็สวมที่นิ้วนางของแฟนสาวท่ามกลางเพื่อนๆที่มาล้อมวงแสดงความยินดีกับทั้งคู่เมื่อคลิปถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก อ่า ซึ่งว่ากันว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็ห้องพักเต็มเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหยังเพราะว่าได้รับอานิสงส์จากงาน Big Mountain Music Festival นี่ล่ะพี่น้องซอยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว แล้วก็อำเภอปากช่องโดยเฉพาะห้องพักทั้งในรีสอร์ทและก็โรงแรม แม้กระทั่งพื้นที่กางเต็นท์ นอกจากนั้นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่ก็มีนักท่องเที่ยวนี่ มาเยือนกันอย่างคึกคักบ่ว่าสิเป็นไร่สตรอเบอรี่สวนดอกไม้ หลายๆสถานที่กับคนแน่น โดยเฉพาะหมอลำปีนี้ ถือว่าโอ้สุดยอดอีหลีเนาะพี่น้อง สุดยอดอีหลี ซึ่งกะงานในครั้งนี้ก็ถือว่าถือใจแฟนหมอลำ ซึ่ง Big Mountain ก็ได้เผยภาพ การโทรหาวงระเบียบวาทะศิลป์ แฟนๆก็แห่แช่สนั่น แฟนคลับหมอลำนี่ฮือฮาหลังเพจ Big Mountain Festival ได้เผยภาพโทรหาศิลปินที่สิมาร่วมคอนเสิร์ต Big Mountain นี่ล่ะในเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งปีนี้ก็แปลกกว่าคู่ปีเนาะพี่น้องซึ่งได้เชิญเอาหมอลำอย่างระเบียบนี่ล่ะ เข้ามาร่วมในงาน ซึ่งถือว่าเป็นหมอลำเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้งานนี้ก็ถือใจแฟนหมอลองหมอลำ โดยที่ว่ามีแฟนๆนี่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็แชร์กันเป็นจำนวนมาก ต้องบอกเลยว่ากระแสของหมอลำมาดีอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นในงานนี้ทางเฮากับพลาดว่าได้คือกันก็เลยสิได้นำเอาภาพบรรยากาศ ความม่วนความซื่นและก็ภาพท่านผู้ชมมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผู้ที่บ่ได้ไปร่วมงานเนาะพี่น้องมาเบิ่ง เพื่อที่ว่าอู้มันคักมันแน่อีหลีปีนี้แล้วก็ปีหน้าผมเชื่อว่า จังไดก็สร้างต้องมีอีกแน่นอน สำหรับวงหมอลำเฮาที่สิไปแสดง ในคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่าง Big Mountain อย่างแน่นอน ครับผมสุดท้ายนี้ก็ก่อนสิจากลาพี่น้องไปก็สินำภาพแล้วก็บรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม ทุกผู้ทุกคน ผู้ใดมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าอยู่ในบรรยากาศคอนเสิร์ตในมื้อนั้นก็คอมเมนต์เข้ามาเว้ามาจากันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่ก็สิขอลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ